สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้พี่โดโคตรโหดนะครับ พี่โดงัดเมื่อคืนนี้2ประตูแล้วก็จ่ายอีก1แอสซิสต์นะครับช่วยให้โปรตุเกสเอาชนะโปแลนด์ไป 5-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกพร้อมคว้าตั๋วเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับสุดยอดจริง แล้วหลังเกมเนี่ยพี่โดยืนยันไม่ได้หมกมุ่นนะครับในการล่าประตูครบ 1,000 ลูกนะครับในชีวิตการค้าแข้งของเขาคริสเตียโน โรนัลโดครับ CR7 ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสยักไหล่นะครับไม่สนใจสถิติยิงครบ 1,000 ประตูหลังตอนนี้ล่อไปแล้ว 910 ประตูในอาชีพการค้าแข้งของเขานะครับ โอ้2ประตูล่าสุดทำให้โรนัลโดยิงในอาชีพทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติเนี่ยรวมกันแล้ว 910 ประตูทำให้หลายคนจับตามองไปว่าโอกาสยิงครบ 1,000 ประตูเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ ยังไงก็ตามครับดาวเตะวัย 39 ปีอย่างโรนัลโดก็กล่าวหลังจบเกมพี่โดบอกว่า เอาตามตรงนะผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับสถิติ 1,000 ประตูในอาชีพเลยแน่นอนว่าคุณต้องการทำสถิติอยู่เสมอแต่ผมไม่ได้โฟกัสกับสถิตินั้นในตอนนี้ อันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้พูดนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยใครๆก็อยากจะไปแตะหลักพันประตูแหละในชีวิตการค้าแข้งนะครับ ตอนนี้ 910 ประตูแล้วนะ ทั้งนี้โรนัลโดครับจะไม่ได้ลงช่วยโปรตุเกสในเกมเยือนโครเอเชียวันจันทร์นี้ครับเนื่องจากได้ไฟเขียวกลับสโมสรหลังทีมทำภารกิจผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปริติยินดีกับโรนัลโดด้วยครับเมื่อคืนนี้ในวัย 39 ย่าง 40 ล่อไปแล้วครับ2ประตูกับ1แอสซิสต์ที่จัดให้ ถือว่าผลงานตราการตาจัดเลยอ่ะพี่โดอ่ะฟอร์มดีจัดนะครับ ทุกอย่างถือว่าลงตัวนะครับทุกอย่างถือว่าลงตัวนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยจริงๆครับ โปรตุเกสก็ปล่อยแกนหลักอย่างที่ว่าไปนะครับกลับสโมสรหลายคนหลังทำภารกิจเข้ารอบยูฟ่าเนชั่นลีกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคริสเตียโน โรนัลโดครับแบรนโดซิวาเปโดเนโตต่างได้รับอนุญาตให้กลับสโมสรทั้งนั้นเลยนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางจากแมนยูเนี่ยจะติดโทษแบนในเกมพบโครเอเชียหลังได้ใบเหลืองครบโควต้าก็ได้รับไฟเขียวให้กลับแมนยูเหมือนกันซึ่งจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้ร่วมซ้อมกับรูเบน อโมริมกุนซือใหม่ของแมนยูอย่างเต็มที่ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนอิปสวิชในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ พร้อมกันก็มาร์ติเนสได้เรียกตัวนะครับฟาบิโอ ซิวานะครับของลาสปามาแล้วก็จิโอวานี่แกนดาของสปอร์ติ้งลิสบอนก็จะเอามาเสริมสำหรับเกมส่งท้ายกับโครเอเชียนะครับตอนนี้ก็แกนหลักเนี่ยก็ส่งกลับไปเลย โอ้โหถือว่าครบเครื่องครับฟอร์มร้อนแรงจัดนะสำหรับทางด้านทีมชาติโปรตุเกสก็ถือว่างัดกันแบบจ้วงๆนะครับก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะต้องบอกว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ปอป็อกบากองกลางตัวตัดผมกันหน่อยล่าสุดก็คือ confirm แล้วสำหรับมาลายูเวนตุสครับ แยกทางกับป็อกบาหาทีมใหม่ได้ทันทีนะครับโอ้โหจากกันด้วยดีนะครับ มาลายูเวนตุสครับล่าสุดออกแถลงการยืนยันว่าปอป็อกบาตอนนี้ก็ยกเลิกสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยด้วยความยินยอมร่วมกันตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ อดีตดาวเตะอย่างป็อกบาครับยังคงมีสัญญากับยูเวนตุสจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 แต่ยูเวนตุสต้องการปล่อยเขาออกไปนะแม้ว่าจะ มีสิทธิ์กลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงต้นปี 2025 ก็ตามแต่ยูเวนตุสไม่เอาแล้ว ป็อกบาเนี่ยถูกแบน 4 ปีหลังจากผลการตรวจสารกระตุ้นต้องห้ามหลังเกมเซเรียที่พบกับอูดิเนเซ่เมื่อสิงหาคมปี 2023 ก่อนจะอุทธรณ์โทษแบนยาว 4 ปีลงมาเหลือแค่ 18 เดือนเท่านั้นนะครับ หลังมีข่าวกระแสข่าวยกเลิกออกมาครับโอ้โหก็มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องในระยะหลังล่าสุดยูเวนตุสได้ออกมาประกาศยืนยันแยกทางกับปอป็อกบาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยการยกเลิกครั้งนี้ครับจะช่วยให้ยูเวนตุสประหยัดเงินค่าเหนื่อยไปมากถึงราวๆ10 ล้านยูโรต่อปีส่วนป็อกบาจะอยู่ในสถานะฟรีเอเย่นสามารถหาทีมใหม่ได้ทันทีโดยเขาเนี่ยกลับมาซ้อมได้ในเดือนมกราคมและคือสนามแข่งได้ในเดือนมีนาคมปี 2025 นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะหมดสิทธิ์คำสร้อยครับก็แยกทางแล้วแหละสำหรับป็อกบาก็ขอให้นายโชคดีแล้วก็มองหาเส้นทางใหม่นะครับ จะบอกว่าปอป็อกบาเขาซ้อมทุกวันนะครับที่ไมอามี่ที่สหรัฐอเมริกาก็รอจนกว่ายูเวนตุสจะประกาศยกเลิกสัญญาตอนนี้ก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแต่เขาก็ไม่ปล่อยร่างกายของเขาให้มันเสื่อมโทรมนะเขาก็ไปซ้อมทุกวันนะครับที่สหรัฐอเมริกากับไมอามี่นะครับ โอ้ระหว่างนี้ก็ฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยก็น่าจะไปเล่นแถวนู้นหรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะครับอยู่ที่ไมอามี่นะสำหรับปอป็อกบาวันนั้นก็ไปเห็นถ่ายคลิปกับไอโชสปีดอยู่นะก็ถือว่านั่นแหละน่าจะอยู่ทางนู้นแหละครับก็รอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับแยกทางกับมาลายูเวนตุสอ่ะเรียบร้อยนะฮะตามกันต่อครับข่าวสารของคาร์โลอันเชลอตตินะครับโอ้โหมีการเปิดเผยว่าอันเชลอตติเนี่ยไม่เชื่อมั่นเด็กปั้นสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ มีรายงานจากกาเดนาเซครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าไอมริกลาปอร์เนี่ยมีโอกาสหวนคืนลาลิกาสเปนในช่วงเดือนมกราคมนี้หากมาดริดตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของคาร์โลอันเชลอตติ รายงานเมื่อคืนบอกว่าอันเช่เนี่ยกุนซือมาดริดครับยังไม่เชื่อมั่นในตัวเลือกจากทีมเยาวชนมากพอจึงแจ้งความประสงค์จำนงถึงสโมสรเพื่อเซ็นสัญญากับแนวรับใหม่อย่างน้อย1คนในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยมีชื่อของไอมริกลาปอสแบ็กทีมชาติสเปนของอัลนาเซอร์เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆปัจจุบันอันเชลอตติเหลือเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะที่ให้เลือกแบบที่มีประสบการณ์นะแล้วก็ไม่มีแบ็กขวาหลังการบาดเจ็บของดานิเอล กาบาคาวลูคัสบาสเกสโดยคาดว่า อันเช่เองจะเลือกใช้เฟเดริโก บราเบเดลงเล่นแบ็กขวาจะเป็นจนกว่าบาสเกสจะฟื้นตัวกลับมาในช่วงอีก1เดือนข้างหน้านี้ แม้ว่าทั้งเคซุสฟอร์เตียแล้วก็โรเรนอากราโดครับสองแบ็กดาวรุ่งจะถูกเรียกตัวขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนหน้านี้ก็ตามแต่ยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากอันเชลติด้วยขณะที่ทางราอูอาเซซิโอเซเตอร์วัย 26 ปีนะครับจากเรอัลมาดริดกาสเตียนะน่าจะได้โอกาสลงเล่นร่วมกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์จนกว่าชัวมินี่จะฟื้นตัวกลับมาจากการบาดเจ็บเนื่องจากอันเช่ไม่ไว้วางใจเกซุสบาเยโครวมถึงดาวรุ่งอย่างคาโบโกรามอนนะครับ ตามรายงานก็บอกว่าอันเชลติได้แจ้งความประสงค์ถึงสโมสรว่าเขาต้องการนักเตะเสริมทัพอย่างน้อย1คนในช่วงเดือนมกราคมนี้และเน้นย้ำถึงลาปอร์ตเซนเตอร์วัย 30 ปีของอานาเซอร์แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่ามาดริดจะตอบสนองความต้องการของอันเชลติหรือเปล่านะครับโอ้โห ก็ต้องมารอดูแล้วกันเนาะสำหรับสถานการณ์ของลาปอร์ตนะครับ เอาจริงไม่จริงไม่รู้แต่ก็ต้องมารอดูอ่ะ ในส่วนนี้นะก็ต้องมารอดูจริงๆน่าสนใจนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ Triple Reward ลุ้นแหลกแจกกระหน่ำกับ U-Score 365 ครับแจกเงินรางวัลแบบจังๆเลยนะแจก iPhone 16 สัปดาห์ละ 5 เครื่องใครสนใจก็ไปลุ้นกันได้ครับแล้วก็ 11,111 บาท 60 รางวัลในเดือนนี้ครับ 1,000 บาท 60 รางวัลทุกสัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับต้อนรับเทศกาลลอยกระทง ถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้แอดไลน์ไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ กิจกรรมเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับเป็นกิจกรรมที่เอามามอบความสุขให้กับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนถ้าใครสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้นะครับผมโอ้โห ไปดิ้งทวนกันที่ข่าวสารของโอลิมปิกลียงกันหน่อยครับโอ้โห ต้องเคลียร์หนี้ให้หมดนะครับถ้าเคลียร์หนี้ไม่หมดภายในซีซั่นนี้มีการคาดโทษว่าลียงต้องตกไปเล่นดิวิชั่น 2นะครับของลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนลูกพี่ใหญ่ยืนยันว่าโอลิมปิกลียงครับยอดทีมจากลีกเอิงเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาทางการเงินได้ถูกคาดโทษนะครับปรับให้ตกไปเล่นในลีกเดอร์ถ้าหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายและสั่งห้ามไม่ให้มีการซื้อขายผู้เล่นอีกด้วยนะครับยักษ์ใหญ่ฟุตบอลฝรั่งเศสอย่างลียงครับมีปัญหาหนี้สินสูงมากเลยในช่วงหลายปีหลังมาเนี่ยครับโดยที่ผ่านมาได้มีคำสั่งให้สโมสรเคลียร์หนี้สินนี้ให้หมด ยังไงก็ตามปัจจุบันหนี้สินของลียงไม่มีท่าทีจะลดลงเลยครับโดยเพิ่มจาก458ล้านยูโรเป็น508ล้านยูโรโอ้แงมไส้จัด ทำให้หน่วยงานเฝ้าระวังทางการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศสหรือว่า DNCG ไม่มีทางเลือกครับต้องออกมาคาดโทษสั่งปรับให้ลงไปเล่นลีกเดอร์ถ้าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นโดยสโมสรยังถูกสั่งห้ามซื้อขายผู้เล่นอีกด้วยครับ รายงานจาก Get French Football นะครับเปิดเผยว่าทางออกสโมสรคือการต้องขายผู้เล่นสำคัญออกไปหลายคนเพื่อรักษาสมดุลทางการเงินในครั้งนี้แต่เชื่อว่านั่นอาจจะไม่เพียงพอทางออกที่น่าจะเกิดขึ้นคือการขายสโมสรออกไป จอห์นเชคเตอร์ครับเจ้าของ e g e s Football Group ครับซึ่งถือหุ้นคริสตัลพาเลซอยู่ 45% ปัจจุบันถือหุ้นที่ลียง 87.7% นะครับ สถานการณ์ที่ลียงประสบปัญหาอยู่นี่คล้ายคลึงกับโบด็อกนะครับหรือว่าด็อกบ็อกโดนะครับขออภัยโบด็อกบ็อกโดนะครับที่ถูกปรับให้ลงไปเล่นในดิวิชั่น 4 หลังจบฤดูกาล 2023-2024 ทั้งนี้ครับทีมแชมป์ลีกเอิง7สมัยอย่างลียงครับปัจจุบันอยู่อันดับ 5 บนตารางคะแนนลีกสูงสุดของฝรั่งเศสก็คือลีกเอิงนะครับก็ต้องมารอดูแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับเคลียร์หนี้ไม่ได้ โดนคาดโทษนะลียงต้องตกไปเล่นดิวิชั่น 2 นะครับ เอานะต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ เคลียร์ไม่หมดนี่งามไส้แน่นอนนะก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงในส่วนนี้นะครับทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับสถานการณ์ของโอลิมปิกลียงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้ หาข้าวหาปลากินกันด้วยวันนี้วันเสาร์ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้แอดมินก็เนี่ยเสียงปรับเปลี่ยนนะ <coughs> แล้วก็ช่วงนี้ครับกิจกรรมเยอะแล้วก็ธุระเยอะนิดหน่อยนะครับแต่พยายามจะ จัดสรรปันส่วนเวลาเพื่อเอามาอัปเดตข่าวสารให้กับชาวพี่น้องสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับผมต้องอัปเดตข่าวสารนะครับเพื่อพี่น้องชาวฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะรักเหมือนเดิม นะดูแลสุขภาพด้วยครับหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการใช้เงินนะครับ นะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขรุ่งโรจน์ยิ่งยวดขึ้นไปนะฮะ